ณะที่การฉีดวัคซีนนะคะให้กับผู้ที่ เอ่อเข้ารับสำหรับการลงทะเบียนเอาไว้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ระบุว่าตอนนี้นะคะมีการเตรียมจะฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาให้กับกลุ่มประชาชนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และก็กลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด โรคค่ะ โดยจะเริ่มฉีดล็อตแรกในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ นายแพทย์อนุรักษ์สารภาพค่ะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลากล่าวถึงกรณีจังหวัดสงขลาที่ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรด่านหน้าแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน จากการลงทะเบียนไว้ทั้งสิ้นกว่า สามหมื่นสามพัน คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ ซึ่งคาดว่าจะทยอยฉีดวัคซีนให้ครบได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ สำหรับแผนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคได้แก่ โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง เบาหวาน และก็โรคอ้วนค่ะ ที่ได้มีการลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้ผ่านระบบหมอพร้อม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่าผ่านอสม จะเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนล็อตแรก เจ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้จากการสำรวจประชากรกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็มีโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคของจังหวัดสงขลา มีจำนวนกว่า สามแสนสามหมื่น คน โดยขณะนี้มีผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมไปเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน คน แล้วก็ที่เหลือกว่า สี่พัน คนได้ลงทะเบียนเอาไว้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านค่ะทั้งนี้ในกรณีที่มีรายชื่อตกหล่นให้แจ้งไปที่โรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษาเพื่อนำรายชื่อเข้าระบบหมอพร้อม สำหรับการฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว จะเป็นวัคซีนที่ต่างจากวัคซีนของบุคลากรทางการแพทย์ เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีกว่า อีกทั้งผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจะต้องดูแลร่างกายให้มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง ควบคุมปริมาณน้ำตาลและก็ความดันในระดับที่เหมาะสมพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งหลังจากการฉีดวัคซีนแล้วให้รอสังเกตอาการเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ซึ่งผลข้างเคียงที่พบหลังการฉีด มักจะมีอาการปอดบวมตรงบริเวณที่ฉีด มีอาการท้องเสียหรือคลื่นไส้บ้าง ในระยะเวลาสั้นๆ นอกจากนี้ก็ยังคงต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันทั้งการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือ การรักษาระยะห่างจากสังคมอย่างเคร่งครัด ขณะที่ส่วนตัวยาวีพิราเวียที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งได้รับการจัดสรรจากกระทรวงสาธารณสุขไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์กระจายยาไปยังโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดสงขลา ยืนยันค่ะว่ามีปริมาณเพียงพอในการดูแลและรักษาผู้ป่วยอย่างแน่นอน จึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ค่ะ